รุ่งทิวาวิจารณ์จิตค่ะ ตอนนี้ก็ทำอาชีพธุรกิจส่วนตัวอยู่ค่ะ ตอนแรกก็ อยากได้บ้านแล้วก็ไปหาข้อมูลค่ะ มีมีหลายที่หลายบริษัท แล้วก็พอไปเห็นของ Smart House อยู่แถวบรบือค่ะ ไปเห็นผลงานก็เลยเออชอบ ก็เลยลองเข้าไปดูอยู่หน้าเพจค่ะ ค่ะ เข้าไปดูหน้าเพจก็เจอเออผลงานเขาสวยดี แล้วราคาก็สมสมเหตุสมผลเนี่ยค่ะ ก็เลยเลือกบริษัท Smart House ค่ะ ก็เลยคุยกับแฟนว่าเออตรงนี้น่าจะแบบเหมาะกับเราตอบโจทย์แบบทรงบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบที่เราชอบก็เลยเลือก Smart House เข้าไปติดต่อบริษัทค่ะ ทีมก็แบบให้รายละเอียดดีค่ะ แล้วก็ จะมีพี่ฟางอะค่ะที่แบบ support ทุกอย่างค่ะ พาไปเดินเรื่องทุกอย่างค่ะ
ก็ในส่วนของของงานรับรับประกันของเราคือเราเราจะครอบคลุมทุกอย่างเลยหนึ่งปีไอ้พวกรอยร้าวพวกอ่าสีอันนี้คือเดี๋ยวครบหนึ่งปีแบงค์จะมาจัดการให้หมด
ค่ะ
ก็คือเดี๋ยวเราจะมาทาสีให้ใหม่อะไรพวกนี้ งานหลังคาก็คือหนึ่งปี แต่ว่าถ้ามีการรั่วซึมพี่ก็แจ้งผมได้เหมือนเดิมก็เดี๋ยวเราดูแลให้ตลอด
สวยอะค่ะ สวยถูกใจค่ะ <laughs> ทรงนี้คือถูกใจเลยค่ะ ทรงบ้านออกมาก็คือเออเป็นไปตามที่หวังค่ะ คือทีมวิศวะค่ะดูดูแลดีค่ะ เขาตามงานให้ตลอด